สบายดีเ <c oughs> นาะทุกคนมือน,นี้มาอยู่กับซองซีทชานเอลอีกเซนเคยในมือน,นี้เขากัสซีมากินย่ำหมักม่วงเนาะทุกคนกินอยู่หลังป่าไผ่ในบรรยากาศจริงเนาะในส่วนนี้มันกับเขา,ขาในแงบดุดูหนาวเนาะทุกคนถ้าว่าได้ยินเสียงลมแห้งก็ต้องขอโทษขอไผ่น้ำไร้ไรเด้อทุกคนอืมแสียบ,บนะนี่ <c oughs> บว<า>งใหญ่ๆเสียบๆไปบวงเขาหน่อยเว้ยเออเอาไปกินข่ำยิ่งใหญ่เลยทุกคนมันจ <g ãy S 2> ่เสีย

ข้ามไงเงี้ยอ๋ออือฮึโอ้สุดยอดโอ้เสีบคักดีดีดอีอือฮึไอเบิดตี้ตี้ดูว่าบวง,งยังเกินมา อตีนไก่กับมิ้งนะทุกคนอู้อืมจับมาคกว่าขัดดีลมก็แห้งแงะทุกคนเพราะว่า มันเขาสว่วนละดูน,าน้าเหอเนาะหักครับมามๆม,มกนกินจำกันทุกคนกินกับตะกร่อสองคนกุ้เกาเมือนเนี่ยพกกิกระุกถัวแสบเนาะเต็ม,มปากเต็มคำนะนเนาะ อคือมาคักหรอบึงไปบวงไงว่าเป็นเท่าไรจะเือกเอาเองมาๆๆขึ้นไกลปะไปไปว่ามันกิน khạc hát được không, rất nhỏ đấy, Mhm. Ừ. Sẹo bên này Mhm. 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 กินค mm ักตอนี้กล mm ่องสีเ hmm. ห็นจะอยู่บ่ใหญ่ไยจิงยะมันใหญ่กว่าปาาป่าเปลือยม้งห้องขัซสำมผัสเรียบบวงเงี่ยเปื่อนเบ็ดมันทมันใหญ่กว่าป่าเข้าสังขดอยใหญ่อใหญ่ Này, rồi ra cái Ô, Vương một cái đi <laughs> rồi. Uh. <laughs> là thứ mạ vô bộ áo của Vương ba, mấy chân khác mình Vương nói thứ mạ. Cái anh thím ba. Vợ Hết với bạn ạ. Ừ. Ta tè cái đó. Có một cái tổng cái đấy. <laughs>

Ôi, mm. tiếng mm. oh, nhầm Quay ra xe mà Nhầm quá, quá, quá Ừ Ừ tay Ừ. hát tự ná nè chỉ bớt này ừ. Chua, chua. Ừ. Bớt này qua qua Hãy này cho đợi Ghiền นสชคตกตักยากนะแบบนี้มันเบิดเนยบังเอาบังเอานาตาอื้โอ้หักเนาะอืมอืมเขสเขาก็บงดอยดนเบิดเ เอาลอกินเต็มใจก่อห้องลักก็ินไก่กินคนมากินนะอู้แซ่บดี Ô giờ kì con vậy đấy đi. Kì con kì nhăng. Kì con nhăng. đi gì hết trời. Bớt. Uh. Sạp sạp sạp. Nhăng vô. Xì lại mắm. Liệu sao? อรับครับครับก็นะทุกคนถ้าว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะถ้ามาคลิปยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาเนาะลาข้าวเห็ดหายแล้วทุกคนแล้วซทำที่ข้าเห็ดได้เนาะถ้าว่าข้าเห็ดบ่อยก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำแล้วเลอโอ้ยกินงวดตัวหนึ่งเรืองิน้นจะเอามาจะใสยถ่ายเจอกันคลิปหน้าใสยคลิปนี้สบายดีบ๊ายบายไปหลักเอาเนาะ